สวัสดีค่ะสำหรับทริปนี้นะคะก็จะเป็นการไปเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะของชาวโรงพยาบาลโกสุมพิสัยเดี๋ยวเราติดตามไปดูนะคะว่าเกาะนี้จะสวยงามสมคำล่ำลือหรือเปล่าตามมาเลยค่ะ ค่ะขณะนี้เราก็เดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะคะก็มาถึงที่สนามสนามบินหาดใหญ่นะคะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะก็ตอนนี้เราก็จะไปรับกระเป๋านะคะเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางด้วยรถตู้เพื่อที่จะไปที่ ท่าเรือปากบาราและเดินทางไปสู่เกาะหลีเป๊ะค่ะ ค่ะเมื่อเราเดินทางออกจากสนามบินหาดใหญ่นะคะเราจะไปที่ ท่าเรือปากบารานะคะเพื่อลงสปีดโบ๊ทนะคะ เดินทางไปที่เกาะหลีเป๊ะระหว่างทางที่เราจะไปถึงเกาะหลีเป๊ะนะคะเราจะได้แวะชมเกาะอีกสองแห่งก็คือเกาะตะรุเตานะคะซึ่งเป็น อุทยานแห่งชาติแล้วก็เกาะไข่ค่ะ ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวทริปนี้นะคะหลักๆก็คือจะเป็นการ ล่องเรือนะคะแล้วก็จะไปดำน้ำชมปะการังนะคะแล้วก็ความสวยงามของโลกใต้น้ำนะคะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะจะเป็นครั้งแรกนะคะที่ที่จะดำน้ำก็ ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะว่าเราจะมีไกด์นะคะที่เขาจะคอยดูแลแล้วก็ take care ให้ตลอด ไม่ว่าท่านจะว่ายน้ำเป็นไม่เป็นนะคะอย่างตัวดิฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่ก็จะมีไกด์นี่เขาจะให้เราจับห่วงแล้วก็คอยพาเราไปชมในจุดต่างๆนะคะมีความปลอดภัยค่ะ
อะไรดีอะ
สำหรับกิจกรรมที่เมื่อมาถึงที่หลีเป๊ะที่ต้องทำนะคะ นอกจากการดำน้ำดูปะการังนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ในภาคกลางคืนก็คือการเดินถนนคนเดินนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการ ซื้อโรตีแล้วก็ชาชักนะคะ ซึ่งร้านจะมีหลากหลายร้านค่ะ แต่ว่าสำหรับร้านนี้ไกด์แนะนำว่าเป็นร้านที่คิวยาวมาก เดี๋ยวเราไปพิสูจน์นะคะว่ามันจะอร่อยสมกับที่เรายืนรอไหมนะคะ
슈퍼주니어는 원래 맨자만 빠진 이름하여 힘 힘센 슈퍼맨.